อันนี้ตุ๋นกะหล่ำเจเฮาก็สุกใจ๊ได้แล้วนะเจ้า ใผกิ๋นเจก็ขะใจ๋เข้ามาผ่อเด้อ เยียะง่ายๆนะเจ้ากับข้าวเจ ดีเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาก็จะมาเยียะกับข้าวเมืองแบบเจ ก็ว่ากับข้าวเจแบบเมือง <laughs> วันนี้จะเยียะตุ๋นกะหล่ำเจนะเจ้า สำหรับคนที่กิ๋นเจเนาะ เครื่องปรุงนะเจ้า กับวัตถุดิบก็จะมีกะหล่ำปีนะเจ้า แล้วก็เห็ดหอม พริกไทยดำ ฟองเต้าหู้นะเจ้า น้ำมันพืช แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะเจ้า อ่า เห็ดหอมนี่เขาก็เอาไปแช่น้ำก่อนเนาะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ตัดตีนเห็ดให้เรียบร้อยนะเจ้า แล้วส่วนฟองเต้าหู้นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะเจ้า ส่วนกะหล่ำปีเนี่ย เขาก็ล้างน้ำแล้วก็ผ่าเกิงผ่าซีเนาะผ่าเป็นสี่ส่วนนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้าป่ะเดี๋ยวเราไปพอวิธีการเยียะกันเลย อันดับแรกนะเจ้าเขาก็จะใส่น้ำมันเพื่อลงไปทอดฟองเต้าหู้กันเนาะ ไม่ต้องใส่หลายก็ได้นะเจ้า เพราะว่าฟองเต้าหู้มันสุกง่าย เหมือนหมอกจีอีกได้เนาะ กรอบหอมๆอีกได้เจ้า รอกระทะร้อนสักกำนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะใส่เต้าหู้ลงไปทอดนะเจ้า อ่า น้ำมันร้อนแล้วนะเจ้า เขาก็จะใส่ฟองเต้าหู้ลงไปทอดก่อนนะ ต้องทอดเมินนะเจ้า หมอกกรอบๆสักหน่อยก็เอาขึ้นละ เนี่ยง่ายกับข้าวเจนะเจ้า เนี่ยกำนี่ก็กินได้หลายวันนะ ตุ๋นกะหล่ำยิ่งตุ๋นยิ่งลำนะเจ้า ลองเอาไปยะกันพอ กับข้าวเจเนี่ยมันจะยากเนอะ ได้บุญตัวอิ่มบุญอิ่มใจเนาะ ปีหนึ่งมีเตื้อ อ่าฟองเต้าหู้เขาก็สุกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเขาก็จะตักออกเนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเตรียมตัวที่ว่าจะเอากะหล่ำลงมาตุ๋นในกระทะนะเจ้า อันนี้นะเจ้าเต้าหู้ที่ว่าเขาทอดเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแหมสกกำเนี่ยเขาจะเอาไปใส่ตุ๋นกะหล่ำนะเจ้า กะหล่ำนี่เขาก็เอาใส่ลงไปในกระทะไว้ก่อน กว่าไผจะใจหม้อก็ได้เด้อเจ้า ก็ใส่ลงไปจะอี้เลย อันนี้พาซีนะเจ้า ใส่เรียงลงไปอีกก่อนเลยเจ้า อันนี้หลาย กิ๋นหลายวัน พอเดี๋ยววันพูกก็ต้องไปเยียะก๋านแล้วเนาะ เราจะบ่มีเวลามาเยียะกับข้าวไว้กิ๋นละ เราก็จะเยียะเอาไว้เลย แล้วพอตุ๋นหยังเสร็จแล้วเจ้า ก็จะเก็บเข้าตู้เย็น เวลาจะกิ๋นก็ออกมาอุ่นเอาอี้นะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า เราก็ใส่พริกไทย พริกไทยเม็ดนะเจ้า ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ไผ่มักหอม มักชอบให้มันหอมๆก็ใส่หลายๆเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เห็ดหอมนะเจ้า ที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ลงไปจะอี้เลย ล้างแล้วตัดตีนเห็ดให้เรียบร้อยเด้อเจ้า ตุ๋นนี่คือเราจะบ่กลนเลยนะ เราใส่น้ำ เราปรุงมาอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งไฟปิดฝา แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ากะหล่ำเรานี่จะเปื่อยนะเจ้า จะเปื่อยจะสุกเลย เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟเนาะ เสร็จแล้วนะเจ้า ก็จะใส่ฟองเต้าหู้ตะกี้นี่ที่เราทอดไปนะเจ้า ใส่เข้าไปตั้งบนนี้ ใส่ไปจี้เลย ร้อยเรียบร้อย จากนั้นนะเจ้า เราก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะเจ้า เติมหลายๆหน่อย เพราะว่ามันใช้เวลาตุ๋นเมินนะเจ้า กว่ากะหล่ำมันจะเปื่อย นี่ใส่สักเกิงเดียวก็พอ เดี๋ยวเผื่อน้ำ อ่า กะหล่ำมันจะออกมาแหมเนาะ เสร็จแล้วนะเจ้า ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะเจ้า อันนี้กะเอาเนอะ ถ้าคนใดใส่น้ำหลาย ก็ใส่หลายน้อยนะเจ้า นี่ใส่กะเราประมาณสักสี่จ้อนได้แบบนี้นะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายนะเจ้า อันนี้เขาจะใส่สักสองช้อน คนใดมักหวานก็ใส่นักกว่านี้ได้นะเจ้า ใส่ข้างๆ มันจะได้โดนน้ำตอนที่มันเดือดนะเจ้า มันจะได้ไหนเร็วๆ เต้าอี้ก็เรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเขาจะปิดฝาแล้วก็ตุ๋นละไว้นะคะ สัก สามสิบถึงสี่สิบนาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วสักกำเนี่ย แล้วเราก็มาพอกันเห็นกำว่าหน้าตามันจะเป็นจะใดนะเจ้า เพราะว่าการตุ๋นกะหล่ำเนี่ย มันจะแบ่งแบบว่า เขาตุ๋นรอบแรกเนาะ สักสี่สิบ สามสิบ สี่สิบนาทีเสร็จแล้วเขาก็มาพอว่า เออ มัน มันนิ่ม มันอย่างแล้วหรือยัง ถ้ามันยังบ่นิ่มเขาก็ตุ๋นต่อไปแถมสักสามถึงสามสิบนาที จากนั้นก็ถึงจะปิดเตานะเจ้า สี่สิบนาทีแล้วเจ้า เฮาจะมาผ่อกั๋นเนาะว่ามันเป๋นจะใดนะเจ้า อ่า ใจ๊ได้แล้วเนี่ย มันก็เริ่มนิ่มแล้วเนาะ เนี่ยเจ้า เต้าอี้ก็เรียบร้อยแล้วเจ้า สำหรับตุ๋นกะหล่ำเจนะเจ้า สูตรคนเมืองเนี่ยเจ้า อันนี้ตุ๋นกะหล่ำเจเฮาก็สุกใจ๊ได้แล้วนะเจ้า อ่า ถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวเฮาก็จะปิดไฟนะเจ้า แล้วก็จะตักใส่ถ้วยเนาะ มันก็จะเปื่อยดีขนาดเลยนะเจ้า โอ้ ผ่อนะ อันเนาะ เปื่อยขนาดนะเจ้า ต้องลำแน่ๆเลยจ้ะนี่นะ ใผกิ๋นเจก็ขะใจ๋เข้ามาผ่อเด้อ เยียะง่ายๆนะเจ้า กับข้าวเจ ใผว่ากับข้าวเจเยียะยากบ่ใจ้เลยเน่อ เยียะง่ายเจ้า เรียบร้อยแล้วนะเจ้า จะใดก็ฝากติดตามช่องตวยนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อน้องกำเนาะ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านเยียะช่อง เยียะรายก๋านอาหารอื่นๆแหมนะเจ้า วันนี้ก็สวัสดีเจ้า